คุณผู้ชมเคยวาดภาพกันไหมครับ ถ้าเคยวาดภาพเนี่ยธรรมดาเราจะใช้กระดาษแล้วก็มีสีมีพู่กันใช่ไหมครับ แต่วันนี้ผมจะวาดภาพแบบวิทยาศาสตร์กันครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับก็มีจานนะครับ แล้วก็น้ำนมสดแท้นะครับ หรือว่า whole milk นี่เองนะครับ แล้วก็มีสีต่างๆ มี cotton bud นะครับ หรือสำลีพันก้านนี่เอง เราจะใช้แทนพู่กันนะครับ แล้วก็มีน้ำยาล้างจานนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเลยทีเดียว ขั้นแรกนะครับ ผมจะเทน้ำนมลงในจานนี้นะครับ แล้วผมจะหยดสีต่างๆนะครับ ไม่สามารถที่จะกระจายตัวได้ในน้ำนมนะครับ โอเคนะครับ เป็นภาพที่ค่อนข้างเริ่มดูดีขึ้นนะครับ จาก background เป็นสีขาวนะครับ ตอนนี้ก็เป็นสีต่างๆ แต่ที่สำคัญนะครับสำลีนี้นะครับ ผมจะจุ่มลงไปในน้ำยาล้างจานนี้นะครับ ดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น จะเห็นว่าสีนี้นะครับ ก็เริ่มกระจายตัวไปด้านข้างนะครับ เราจุ่มไปตรงไหนสีมันก็จะกระจายตัวนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ รูปร่างต่างๆนะครับ ถ้าเราอยากจะให้สีแดงอยู่ในสีเขียวแล้วก็จุ่มสีแดงก่อนนะครับ ก็จะมี สีออกมานะครับ ตอนนี้เราก็ มาจุ่มในน้ำยาล้างจานอีกทีนะครับ พู่กันของเรานี่เองเห็นไหมครับโอ้โหคราวนี้วิ่ง กระจายตัวอย่างรวดเร็วเลยนะครับเห็นได้ว่าเห็นไหมครับ มหัศจรรย์ไหมครับ เริ่มจากตอนที่เราหยดสีลงไปในน้ำนมนะครับ ตอนแรกลักษณะของสีก็จะเป็นหยดๆไม่มีการกระจายตัวนะครับ เพราะว่าน้ำนมมีแรงตึงผิวที่พยายามจะยึดผิวหน้าของน้ำนมไว้ ซึ่งแรงตึงผิวนี้เป็นคุณสมบัติหนึ่งของของเหลวนะครับ แต่เมื่อเราจุ่มน้ำยาล้างจานซึ่งมีสารลดแรงตึงผิวผสมอยู่ลงไปในน้ำนมนะครับ น้ำยาล้างจานก็จะไปลดแรงตึงผิว จึงทำให้สีสามารถกระจายตัวไปในน้ำนมได้นั่นเองครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะเก็บภาพสวยๆเหล่านี้ไว้นะครับ ก็จะมีวิธีง่ายๆนิดเดียวเองนะครับ ก็คือว่าเราเปลี่ยนจากน้ำนมนี่ครับเป็นกาวลาเท็กซ์เนี่ยนะฮะแต่ว่าใช้กาวลาเท็กซ์ผสมน้ำนิดหนึ่งนะครับ แล้วดูนะครับว่า เรามีวิธีทำยังไงนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าใส่น้ำมากนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้กาวเนี่ยมันเหลวนะครับ แล้วก็ทำแบบเดียวกันเลยนะครับ ก็จะหยดสีนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ ลงบนกาวลาเท็กซ์เห็นได้ว่า กาวเนี่ยข้นกว่านะครับ ก็จะมีความหนืดสีก็จะไม่กระจายตัวนะครับ ได้ดีเท่ากับในน้ำนมนะครับ เราก็จะใส่สีลงไปมากนิดหนึ่งนะครับ คราวนี้วิธีการก็เหมือนกันนะครับ ก็คือ เอา cotton bud นี้นะครับ จุ่มในน้ำยาล้างจานนะครับ เราแตะบนสีเขียวนี้นะครับ โอ้ แตกตัวสวยเลยนะครับ สีส้ม สีแดงนะครับ ดูนะครับ สีส้มสีเขียวนะครับเราสามารถที่จะลากเส้นด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะแปะเราลากเส้นให้เป็นไปตามภาพวาดที่เราต้องการนะครับ เนื่องจากกาวนี่มีความหนืดมากกว่านะครับรูปก็จะคงอยู่ได้มากกว่านะครับถ้าเราทิ้งไว้สักประมาณ 2-3 วันนะครับน้ำในกาวก็จะระเหยออกไปแล้วกาวก็จะแห้งเราก็จะได้ผลงานชิ้นโบแดงของเรานะครับไว้โชว์ให้กับแขกที่มาที่บ้านได้ดูนะครับ